ก็ลง primer นะคะให้ทั่ว หน้าเลยก็คือจะทำให้ เครื่องสำอางติดทนนานขึ้นนั่นเอง นี่ใช้ของ Too Faced นะคะอันนี้เลยหลอดเล็ก เป็นขนาดเอ่อเป็นเซตนะคะที่เขามีขายใน Sephora นะ ต่อไปนะคะเป็นรองพื้นที่ลิกชอบมากๆเลยเป็น Revlon นะคะนี่เป็นเบอร์ สามเจ็ดศูนย์ toast นะ คือเป็นเบอร์ที่เข้ากับสีเอ่อสีผิวที่สุดเลยนะคะ ก็ใช้คู่กับแปรงของ Real Techniques ใช้คอนซีลเลอร์นะคะนี่เป็นเบอร์ ศูนย์สาม นะของ ซี เอ ก็ เหมือนกับว่ามันช่วยเออ คือมันช่วยกลบแพนด้าด้วยนะ แล้วก็มันช่วยเป็นไฮไลท์บริเวณนี้ได้นะคะ หน้าเราก็จะดูแบบมีมิติขึ้น ต่อมานะเป็นขั้นตอนคิ้วนะคะ ก็ลิจะใช้ของ Etude นะคะ มันจะมีสองหัวแบบนี้ คือมันจะเป็นหัวตัดนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแปรง ก็วาดตามคิ้วของเราเลย คิ้วของใครเป็นทรงแบบไหนก็เขียนตามนั้นเลยนะ ต่อไปลิก็จะใช้มาสคาร่านะคะ นี่มันเป็นมาสคาร่าของ Avon ก็คือความจริงมันเอาไว้ปัดปัดขนตาแหละ แต่ว่าลิก็เอามาปัด ขนคิ้ว เพราะว่าสีมันออกมันออกน้ำตาลน้ำตาลนะคะ มันเลยทำให้แบบว่าเวลาปัดแล้วแบบ คือธรรมชาติดี แล้วก็ทำให้ ขนคิ้วเนี่ยติดทนนานขึ้น ไปนะคะลิก็จะใช้เอ่อ Too Faced นะอันนี้ เป็นเบสนะคะ ไว้ลงเปลือกตาคือ ทำให้อายแชโดว์ติดทนนาน ต่อไปนะคะก็จะลงเอ่อมันเป็นครีมอายแชโดว์นะคะ ของยี่ห้อนี้เคย review ไว้แล้วในคลิปนะ ก็ลิก็จะใช้สีนี้นะคะ เป็นสีชมพู ทาให้แบบว่าเปลือกตามันดูเหลือบๆ มาสคาร่าในดวงใจตอนนี้นะคะ ชอบมาก เอ่อ เป็นของ Too Faced นะคะ อันนี้เป็นอยู่ในไซส์ขนาดที่เขาจัดเป็นเซ็ต มันดีอะ มันปัดแล้วมันงอนมาก แล้วก็เป็นธรรมชาติดีนะคะ ขนตายาวด้วย ไฮไลท์หัวตาข้างล่างนะคะ ต่อไปนะนี่ก็จะใช้อายไลเนอร์ของ Maybelline นะคะ เป็นอายไลเนอร์ที่โปรดปรานมากนะ ตอนนี้คือพกติดตัวประจำเพราะว่า ราคามันถูกแล้วก็ติดทนนะ แล้วก็ที่รู้ที่ที่ที่ชอบคือชอบพู่กันนะคะ เขียนง่ายเส้นเล็ก ต่อไปนะคะก็จะปัด bronzer กันก็อันนี้ที่ใช้ของ เอ็น วาย ซี นะคะ เป็น bronzer ที่ใช้อยู่ประจำช่วงนี้เลย ต่อไปนะคะนี่ก็จะใช้ blush on นะ นี่เป็นของ แม็ก นะคะ อันนี้จำเอ่ออันนี้เป็นสีสไตล์ ก็จะเป็นสีออกส้มๆแบบนี้นะคะ ปัดแล้วมันจะแบบว่า เป็นไฮไลท์ดูแบบว่าบ่มๆแดดสวยดี เป็นอย่างนี้ประมาณนี้ ต่อไปนะคะก็จะใช้ blush on ของ Lifeford นะ อันนี้เป็นสี ซี หนึ่งสาม มันจะเป็นแบบเอ่อชมพูแบบมี shimmer สีทองอะ่ะ ปัดแล้วมันจะดูแบบสุขภาพดีนิดนึง ก็ไม่ได้ใช้เยอะนะคะ แต่แต่นิดนึง ก็ช่วงนี้ ต่อไปนะคะนี่ก็จะใช้ไฮไลท์นะของ Catrice ชอบมากนะว่ามันเป็นธรรมชาติแล้วก็เข้าทุกสีผิว ก็ลิก็จะปัด นี่ค่ะช่วงหน้าแก้มแบบนี้ ให้มันดูแบบว่า glow ทาลิปสติกกัน ก็จะใช้ของ number seven นะคะ บี บี Lip อันนี้ใช้ดีนะคะ มันเหมือนกับว่าเป็นลิปบำรุงแล้วก็ เอ่อเคลือบไอ้ปากเราที่แห้งๆแล้วก็ที่ตกร่องอะ่ะ ให้มันแบบว่า ไม่ไม่ไม่ปากไม่ลอกอะ่ะ เออ ทาแล้วแบบว่าเวลาทาลิปแล้วมันทาลิปง่ายดี ต่อไปนะคะก็จะใช้ เอ่อลิปนะคะ เป็น lip liner ของ เอ็น วาย เอ็กซ์ มันจะเป็นนูดแบบว่าน้ำตาลน้ำตาลเข้ากับคนผิวสีแบบเรานะ ก็ลิก็จะทาให้ทั่วปากเลยเพราะว่าเวลาทา lip liner ก่อนทาลิปสติกเนี่ยมันช่วยให้ริมฝีปากเราลิปติดทนนานขึ้นนะคะ คือไม่ต้องเติมลิปบ่อยๆ ต่อไปนะคะลิก็จะลงลิปครีมนะคะ เป็นของ เอ็น วาย เอ็กซ์ คือจะให้ เครื่องสำอางติดทนนานขึ้นก็คือแบบไม่ต้องเติมระหว่างวันลิก็จะใช้แป้งของ Mistine นะ คือมันมีสามสีนะ แต่ว่าลิจะเอาสีเข้มสุดเลยเบอร์สุดท้ายสีเข้ม ก็มาปัดช่วงนี้นะคะ ย้ำเพื่อไม่ให้แบบว่า เอ่อ ใต้ตาเราแบบว่าเยิ้มหรือว่ามันอะไรอย่างเงี้ย ให้เครื่องสำอางติดทนนานขึ้นนี่ก็จะแบบแตะเบาๆนะ ไม่ได้แตะไม่ได้ปัดมาก ก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นลุคประมาณนี้นะ เอ่อ หน้า glow นะคะ คือแบบว่าเป็นคนที่แบบเน้นอะไรที่เป็นเงาเงา glow อยู่แล้ว เพราะว่าก็รู้อยู่เนาะว่าลิกชอบเอ่อไฮไลท์มากนะ คือจะเน้นปัดอะไรให้มันเงาเงา ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เงาเงาทองทองแบบนี้ แล้วก็ตาก็คือจะไม่เยอะมาก ก็ปัดมัสคาร่านะคะ แล้วก็ทาเปลือกตาแบบว่าทองทองเงาเงานะคะ ไม่ไม่ไม่แต่งอะไรเยอะ คิ้วก็ปัดตามรูปหน้าของตัวเองเลย ลิปก็นะคะ สีประมาณนี้